สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทย นึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาเข้าหน้าหนาวแล้วคุณลูกค้า ในเมื่อนานๆเมืองไทยเราจะมีหน้าหนาวสักทีนะคะ หญิงก็เลยเอาเสื้อคลุมกับคุณลูกค้าขา เสื้อคลุมแจ็คเก็ตหรูๆใส่แล้วดูผู้ดีผู้ดีภูมิฐานดูมีสไตล์คุณลูกค้า แต่เป็นสไตล์ไทย อย่าลืมทิ้งความเป็นไทยนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ เป็นเสื้อคลุมผ้าฝ้ายแท้นะคะ คุณลูกค้าขาฝ้ายแท้ทอมือ ย้อมเคมีค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสีสวยๆชัดๆเลยนะคะ เป็นการผสมสีที่สวยมากนะคะ ย้ำค่ะว่าเป็นเสื้อย้อมเคมีที่สวยมากๆคุณลูกค้าขาเป็นการผสมสีที่ไม่กินสีกันเลยนี่ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็หญิงอัดผ้ากาวซับในมาให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าขาทั้งตัวเลย ใส่แล้วดูดี pattern ของเขาหรือว่ารูปทรงของเขาเวลาเราใส่ มันจะอยู่ทรงอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเราแทบไม่ต้องไปรีดเลยนะคะ การตกแต่งไม่ล้าสมัยไม่โบราณ แต่ดึงดึงดีไซน์ความเป็นโบราณมาอยู่ที่ตรงนี้กับลูกค้าขาตรงกระดุมเปิด ก็คือว่าหญิงจะแต่งอยู่ที่เหรียญกระสาบโบราณนะคะ คุณลูกค้าขาลองดูสิคะ นี่คือสไตล์โบราณ เอามาเป็น เครื่องประดับตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเหรียญกระสาบโบราณสวยๆกับคุณลูกค้าดูสิคะ นี่ค่ะ สวยมากแล้วก็สีเข้ากันสไตล์ earth tone คือสีสีโทนธรรมชาตินะคะ คุณลูกค้าใส่เป็นแจ็คเก็ตได้สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาหญิงขายในราคาเพียงตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาดูดีภูมิฐานเหมาะมากกับใส่กับกางเกงสแล็กหรือว่าจะเป็นผ้าถุงก็ดูดีไปอีกแบบคุณลูกค้า คุณลูกค้ารีบโทรมาสั่งซื้อนะคะ สวยก่อนในหน้าหนาวถ่ายรูปเก๋ๆค่ะ ดูเป็นสไตล์ลูกคุณหญิงคุณนายขึ้นมาทันทีนะคะ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะ หญิงรวมส่งเคอรี่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าราคานี้ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด add ไอ ดี ไลน์หญิงมาได้ทันทีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เสื้อสวยๆรอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ